สวัสดีครับ กับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอ่าอาหารกินแบบง่ายๆที่เก่าล่ะครับผม มื้อนี้ก็สิเฮ็ดซุปถั่วแปบใส่ปลาทูครับผมนี่จังเห็นในถาดนี่ล่ะ แนวที่สิเฮ็ด สิปรุงนำกันก็มีมีงาได้ครับงาขาวนี่ประมาณ สามช้อนโต๊ะครับ มีหอมมีกระเทียมอ่ะงาขาวนี่ขาดบ่ได้ครับต้องคั่วก่อนครับผม อ่าแนวปรุงก็มีชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าครับอืม ผักที่สิใส่ก็มีพวกข่าตะไคร้ อ่าที่ใส่ใส่ต้มนำกันนะครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ แมงลักครับผม ครับนี่ก็กระทะฮ้อนแล้วเรามาคั่วงากันก่อนครับผมอืม มีแนวสิแยกเฮ็ดก็มีคั่วงานี่ล่ะ สามช้อนโต๊ะนะ อืมแยกคั่ว เพราะว่างานี่สิสุกเร็ว ถ้าคั่วรวมกับพริก กับอ่าหอม กับกระเทียมนะงาสิไหม้เลย ต้องแยกคั่ว งานี่ก็คั่วได้ที่แล้วครับผมนี่สุกแล้ว เอามาใส่โครกตำเลย ครับเอามาตำงาครับพอจะมันละเอียดแล้วเราก็ ตักใส่ถ้วยรอไว้เด้อครับตัวนี้ ครับนี่เราก็น้ำก็เริ่มเดือดแน่นิดหน่อยแล้วครับเอามาใส่ปลาร้าลงไปเลยครับอืม เพื่อให้มันอ่าน้ำมันนัวครับผม ว่านี่เราก็ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนิดหน่อยครับอ่าเพื่อว่าดับกลิ่นปลาจักหน่อยนะครับ ปลาทูลงไป ตัวแปบลงไป อันนี้พริกพริกนี่เราบ่ได้คั่วเลยครับ ต้มใส่กันกับถั่วแปบนี่ละ อันนี้ หอมแดงครับ ต้มใส่กันไปเลยในขั้นตอนเดียวเฮ็ดกินแบบง่ายๆครับผม ครับนี่ก็รอสุกครับ มาใส่ใส่ ครับ ตักใส่ไว้ผสมหน่อยนึง ใช่ละ นี่ก็ปลาทูก็ต้มได้โดนเติบแล้วครับปลาทูนี่ก็มันก็สุกมาแล้วเนาะอ่าเอาผ่านความร้อนหน่อยนึงก็สิเริ่มเปื่อยแล้วล่ะ ก็เอาไป แยกเอาไปแกะเอาตั้งแต่เนื้อครับผมอืมเพื่อสิได้ตำผสมกับอ่าถั่วลันเตาครับ ถั่วลันเตานี้ต้มให้สุกที่สุดครับ กรอบๆ นี่ก็สุกได้ที่แล้วครับผมนี่ตอนนี้มันสุกได้ที่แล้วก็เราก็ ตักแยก พริกแยกกระเทียมแยกหอมออกจากกันครับให้มันสะเด็ดน้ำครับแล้วเราก็มาตำกันครับผม เอามาตำพริกก่อนนะครับพริกนี่แหลกยากครับผม <coughs> ต้องแยกโขลกให้ละเอียดครับ นี่ก็พริกละเอียดแน่แล้วครับผมก็ใส่ หอมกระเทียมที่ต้มน้ำกันนั่นแหละครับ ใส่ลงไป ครับตำใส่กัน มาตามด้วยถั่วแปบครับผม คือถั่วลันเตานั่นแหละ ครับ นี่ก็ตำถั่วลันเตาได้พอประมาณแหละครับอ่าก็บ่ให้ละเอียดเกินไปครับ ก็ตามด้วยเนื้อปลาทูครับอืมปลาทูตัวใหญ่ครับเนื้อหลายอืม ใส่กันเลยครับ เพิ่มความเข้มข้นกับถั่ว อืม พอประมาณแล้วก็ตามด้วย งาครับงาขั่วที่เราขั่วไว้แล้วล่ะครับ สามช้อนโต๊ะ ตำรวมกันลงไปเลย หอมครับงานี่ นี่ก็ได้พอประมาณแล้วครับผมบ่ให้ละเอียดเกินไปครับเอามาปรุงรสกันเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาแนวปรุงรสนี่มีน้ำปลาครับผม แล้วก็มีชูรส ครับ ครับ ถ้ามัน อ่าข้นเกินไปเราก็ สามารถใส่น้ำต้ม น้ำที่เราต้มอ่าถั่วละกับปลาทูละครับมาเติมได้เลยครับนี่ก็รู้สึกว่ามันสิข้นไปจักหน่อยอยู่ครับ เติมน้ำลงไปครับประมาณเกือบทัพพีครับ หลังจากที่เรา เติมน้ำลงไปแล้วก็ปรุงรสตามชอบเด้อครับผมอ่า ครับนี่ก็ ขบวนการเฮ็ดนี่ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับมายังตอนสุดท้ายครับอ่าหอมซอยครับเนี่ย ใส่ลงไป ครับ เพิ่มความหอม นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ครับเอามาเสิร์ฟกันเลยครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับผมอ่า ซุปถั่วแปบครับใส่ปลาทูครับผม อ่าก็เฮ็ดแล้วซิมเบิ่งแล้วครับรสชาติถูกใจอีหลีครับผม อ่าจิ้มกับบักเขือเปราะครับผักกาดหินครับแตงกวา ครับ บักเขือแหล่ครับ รสชาติถึงใจอีหลีครับมาซิมนำกันครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม สวัสดีครับ